เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันในด่านเทพทำลายล้างarack นะครับผมเทพแห่งจักรวาลที่ 5 นั่นเองนะครับ มาในทีมของ Super Saiyan Goku GT นะครับผมทีม Goku Family บวกกับ GT Heroes นะครับ ซึ่งผมหา GT Hero ไม่เจอสักตัวเลย <laughs> มีแต่ Goku Family อย่างเดียวเลยนะครับผมสำหรับทีมนี้นะ ซึ่งเราก็เอาเจ้า Super Battle Road นะครับ Reward นะโกฮังคิดไปนะครับผมกับอีกตัวหนึ่งนะครับผมโกคูตัวนี้นะฮะสามารถเป็น Best Buddy ที่ดีด้วยกันได้นะครับ ยืนคู่กันจะได้ Rotation ที่แข็งแกร่งนะฮะแม้ว่าจะเป็น Type Neutral นะครับผมไม่ได้ชนะทางสีหรือว่าแพ้ทางสีก็ตามเนี่ย แต่ก็น่าจะสามารถยืนได้อยู่นะ เราไอเทม Android 8 ไปนะครับผมเพราะผมคิดว่าน่าจะเพิ่ม Defense ได้เพียงพอนะในส่วนของ Defense นี่น่าจะขาดมากครับเพราะว่าส่วนในการ Damage Reduction เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับผม Defense เยอะน่าจะดีกว่านะ แล้วก็เอาไอเทม support อย่างอิครัสโกฮังไปนะครับผมที่ช่วยได้หลากหลายนะครับผมแล้วก็น่าจะดีที่สุดเท่าที่มีตอนนี้นะสำหรับไอเทมวันนี้นะฮะโอเค พร้อมแล้วเราก็ลองดูกันเลย ดูซิว่า rotation จะเป็นยังไงนะครับผมแผนนี้ทีมนี้ไม่มีอะไรมาก โอ้ <laughs> ค่อนข้างแย่ เปิดมาแย่มาก แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะส่งออกโกคูไปก่อนก็ได้ ก็เป็นความคิดที่ดีโอเค อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายที่ไม่โดนอะไรเลยโกคู GT นะครับยืนอยู่ในตำแหน่งหน้าสุดนะก็ เปลี่ยนลูกแก้วไม่สวยด้วยนะ น่าจะเปลี่ยนได้ดีกว่านี้ ขนาดช่วยกันเปลี่ยนกัน2คนนะเนี่ยยังดูไม่ค่อย work เลยนะฮะ รับตำแหน่งหน้าสุดไปเลยนะครับ มีตัว support ให้อยู่นะครับผมก็น่าจะมี defense ที่เยอะอยู่โหไม่เยอะมากว่ะ ถ้าโดนตีตรงนี้อาจจะมองเท่งก่อนก็ได้นะฮะโกคูต้องมาแย่งลูกแก้วนะครับผมไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว ส่วนโกคูตัวนี้ ผมว่าเก็บลูกแก้ว preserve ไว้ดีกว่านะ ไม้ตายไม่ต้องหรอก น่าจะไม่แรงเท่าไหร่ ดูซิว่าเราจะโดนกันเท่าไหร่นะครับสำหรับarack โอ้โห 24,000 25,000ก่อนโกคูจะยิงทำไมตายนะครับผมนี่ตัวดาวลุงเนี่ยนะ6.5 ล้านนะครับ เก็บลูกแก้วแค่6ลูกเท่านั้น แรงมากๆ แต่เราก็ทำ damage ได้โคตรเยอะโอ้โหตี7 ล้าน <laughs> เราเอาเบจิต้าเนี่ยโชว์ไปแล้วเยอะนะครับ ได้เวลาโกคูมาบ้างนะครับ เป็นแบบตัวทำลายล้างจริงนะ โคตรแรงเลยนะครับ ยิงที2หลอดแล้วยิงเบิ้ลนี่คือแบบโอ้โหแบบสบายมากทีนี้ โดนไม้ตายโอเค ไม้ตายของมันมี lower attack นะครับผมโดนไป100,000เต็มเลยนะ ใกล้ที่เราจะได้ใช้ไอเทม <laughs> ใกล้มากแล้วนะครับ มาถึงก็ต้องเปิดไอเทมก่อนเลย โอ้ ตีเบิ้ลจากโอ้โหตัวนี้ดีมากนะครับ ใน stack attack defense เพิ่มขึ้นมา แล้ว defense จะยิ่งเยอะตามจำนวนลูกแก้วที่เก็บ ซึ่งเราเก็บได้ไม่เยอะ โดนไป โอ้โห 36,000 ซีดเลยนะซีดเลยนะ turn 1นะครับ คารัสทำงานทันทีนะครับผม โอเค โกฮังใน rotation นี้ก็จะได้พลังเพิ่มขึ้นเยอะแล้วมีโกคูอยู่ทำให้มี damage reduction นะครับ มี defense จากโกคูให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ใคร defense เยอะสุด ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะเหรอ ผมอาจจะต้อง float ออกหรือเปล่า โอเคทำได้ดี โอ้โห อยู่กันได้ดีกับโกคูไอ้นี่มากเลยนะ ไอ้ตัวนี้ได้ลิงก์เยอะมากเลยนะครับสองตัวนี้ ถือว่าเป็น rotation ที่ดีเลยนะ ถือว่าเป็น rotation ที่ดีมากๆ ผมคิดว่าเราแทบจะไม่ต้องใช้ item ด้วยซ้ำนะครับ คิดว่านะ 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 เพราะว่าเจ้าตัวหลังเนี่ย defense 100,000เนี่ยแต่หลังยิงมันจะมี defense เพิ่มขึ้นนะครับผม ซึ่งน่าจะเพียงพอต่อการรับท่าไม้ตายหรือเปล่า แต่ถ้าเราใช้ item เราก็จะปลอดภัยใน turn นี้ไปเลย 100%ใน turn หน้าโกคู GT 2 ตัวก็น่าจะช่วยกันทำ damage ได้เยอะ แล้วภาพของ rotation น่าจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นเพื่อความชัวร์นะครับเราใส่อันนี้ไปด้วย เพราะว่าเรายังไม่มีอีกคลาสนะครับผม เก็บอันนี้ไป โกคูตัวนี้ จริงๆ ไม่ค่อยอยากเอาลูกแก้วเยอะหรอกแต่เอาไปเถอะนะครับ turn หน้ามีตัวเปลี่ยนลูกแก้วช่วยเยอะอยู่แล้วนะ3ตัวช่วยกันเปลี่ยนนะ <laughs> ไม่ควรจะมีปัญหาเรื่องการเก็บลูกแก้วเลยด้วยซ้ำนะครับทีมนี้นะครับ แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะ มัน random ออกมาให้เรามีปัญหาจนได้นะ โกฮัง โดนไปเต็มๆโกคูตัวนี้ rotation นี้เป็น rotation ที่เอาไว้แบบดูแลตัวเองนะครับ ไม่ได้เน้นการทำ damage อะไรทั้งนั้นนะโอเค160,000 <laughs> ดีที่ใช้ item นะฮะ มัน lower attack เราได้ด้วยนะ โอเค เราจะเก็บโกคู GT เพื่อนดาวลุงเอาไว้นะครับผม น่าจะได้ลูกแก้วที่เยอะพออยู่นะ ตัวตรงกลางก็จำเป็นมาก โอเค 7 ลูกน่าจะ the best scenario ตอนนี้ละมั้ง โอเค เอาลูกแก้วลุงอันนี้ไปดีกว่านะครับ เยอะๆฝั่งนี้ แล้วก็ตัวตรงกลางคนก็ได้เยอะเหมือนกันนะ เออ ได้เยอะก็จะยิ่งดี เอาไปอีก 6 คนละ 7 โอเค แบ่งกันคนละ 7 นะครับ ตัวนี้ก็ 7 ตัวนี้ก็ 7 โอเค แต่ว่าลูกแก้วม่วงเอาไปเยอะ rotation นี้ไม่น่าจะมีปัญหานะ defense เยอะกันมากเลย แล้วไอ้โกคูตรงกลางเนี่ยหลังยิงไม้ตายก็จะยิ่งเพิ่ม defense ไปอีกนะ ถือว่าหมูมากนะ ดูทรงโดยรวมแล้ว rotation แม้จะออกมาไม่ได้ดีมาก เท่าที่เราต้องการนะ แต่ก็ถือว่าโอเคเลย จริงๆเราอยากให้โกคู GT มันสลับ rotation กันมากกว่า แต่ตัวโอ้โหตัวแบบโกคู GT นี่มันทำลายล้างเทพแบบยับเยินเลยนะ ไม่เหลือซากเลยทีเดียว <laughs> โกคูตัวนี้ได้เวลาใช้สักทีนะ เป็นนัก stack ชั้นดีนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วได้ดีด้วย โอเค เรื่อง defense ก็ไว้ใจได้นะครับ ถ้าเก็บลูกแก้วเยอะยิ่งสบายเลย มีตัวช่วยเปลี่ยนถือว่าเป็น combo ที่ดีกับโกคู GT เลยทำ damage กันไปนะครับ สบายมาก โกคู GT ของเรานะครับโดนไม้ตายจากarack โอ้โห160,000มันดีดมาไงอีกทีหนึ่งแรงมากเลยนะฮะแรงมากๆเลยทีเดียวเผลอๆ turn นี้ก็ต้องใช้ item อีกแล้วนะครับเราควรให้โกคูเราอ่ะมันได้ไม้ตายนะครับผมเพราะว่ามันจะเพิ่ม defense ให้เพื่อนอีก 30% แต่ว่ายืนตำแหน่งไหนดีนะครับผมน่าจะตรงนี้ดีสุดนะมี All in the Family โอเค โอเคมี All in the Family เอาไป7ลูก โกคูข้างหลังก็ควรได้ไม้ตายเพื่อความชัวร์เราใช้ Android X ทับอีกทีหนึ่ง <laughs> มันก็เหมือนจะไม่ยากนะครับแต่เอาจริงๆมันแรงนะครับแรงมากเลยนะ arack นี่มันแรงมากเลย float โกคูออกไป turn หน้าเราก็จะมีตัว support defense เพิ่มมาอีก ต้องรีบทำ damage ให้ได้เยอะๆนะครับ turn นี้ก็พอได้ damage นะจากโกฮัง3.6 ล้านนะครับยืนกับโกคู โอ้เอาเรื่องติด cri ด้วย ได้โอกาส cri เพิ่มโกคูตัวนี้หลังยิงไม้ตายใหญ่ก็เพิ่ม attack defense ให้เพื่อนอีก 30% นะครับความจริงจะทำให้โกฮังตีแรงขึ้นนะ ตัวเองก็หลบได้ด้วยโอเคมีหลุด 2,000 มาทีหนึ่ง อ่ะฮะสบายมาก เยี่ยมนะครับ turn นี้เราก็มีตัว defense โอเคมายืนตำแหน่งหน้าแบบนี้สวยเลยนะครับเอาไป8ลูก กินไปเต็มๆน่าจะไหวอยู่นะอีก7ลูก เอา8ลูกดีกว่านะ เยอะๆยิ่งดีแล้วก็อันนี้เอาแค่ลูกเดียวแบบประหยัด น่าจะสบายอยู่นะ ถ้าไม่โดนไม้ตายข้างหน้าจนเลือด drop ไปเยอะมาก thank you แล้ว lower attack แล้วด้วย แต่จะโอ้โหแต่จะ lower เท่าไหร่ก็ยัง7 7 6.8 ล้านอยู่ดีนะเกือบ7ล้านนะครับโคตรแรงเลยนะโกคูตัวนี้ โกคู GT นี่มันสุดๆเลยอะบิ๊กเบิ้มมากอะ ไม่มี additional ให้เรา เลือดเราเริ่ม drop เยอะแล้วนะครับ arack มันเอาเรื่องนะครับมันไม่ใช่ขี้นะไปมาแม่งไม่ขี้นะ item ก็หมดแล้วด้วยนะตอนนี้หลังชนฝานิดนึงนะฮะ แต่โชคดีที่ตำแหน่งอื่นจะไม่โดนไม้ตายแล้วเขายังชั่วหน่อย โอเค rotation นี้เราก็มีทั้ง damage ทั้งตัวแท้งนะครับผมซึ่ง แอบเสี่ยงนะครับแอบเสี่ยงอยู่ความจริงเอาตัวเรามายืนข้างหน้า แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะแต่ถ้ากับโกคูด้วยกันก็มีแค่ไซยาลิเนจอย่างเดียวนะ โอเคนั้นก็ยืนแท้งไปแล้วก็เพิ่ม defense แล้วก็สวดนะครับสวดมนต์ภาวนาเจรจาว่าอย่าไม้ตายใส่นะครับ11ลูกความจริงนี่น่าจะให้โกคูนะ แต่สีม่วงก็ drop อันนี้ได้เต็ม damage ก็พอเอาเรื่องอยู่แต่ถ้าได้โกคูจีตัวนี้มาก็ใช้ได้เหมือนกันนะเอายังไงดีนะ ต้องลองเสี่ยงดูแล้วกันนะเพราะเลือดมันเหลือน้อยนะเอาจริงแบบเอาโกคู GT เรา11ดอกก็น่าจะตายอยู่นะส่วนเราโดนไม้ตายดอกข้างหน้าก็น่าจะประมาณ 200,000 โดน lower ตำแหน่งกลางกับหลังผมว่าดูน่าเป็นห่วงน้อยสุดผมให้ยืนตำแหน่งนี้แล้วกันนะฮะ โกฮังตัวนี้เอาแค่ทำให้ตายใหญ่ก็พอ ส่วนโกคูตัวนี้ เอาไปเต็มๆโอเคเลือดเราก็ขึ้นมา 430,000 พอใช้ได้อยู่ อู้ถ้าโดนไม้ตายก่อนนี้แพ้เลยนะเมื่อกี้นี้ โคตรแรงนะครับทีละ 50,000 ใส่โกคูตัวเปล่านะครับไม่มี support ด้วยนะเนี่ย โคตรแรงเลยฮะ <laughs> โอเคถ้าไม้ตายใส่โกฮังเราก็ชนะนะครับถ้าไม้ตายใส่โกคูเราก็แพ้นะครับ <laughs> อุ้ย โอเคมี additional จากโกฮังนี่เรียกได้ว่าแบบ วุดวิดโคตรๆเลยนะแล้วยังไม่ตายด้วย <laughs> My god อีก2.5 ล้านนะครับแต่เป็น type neutral ปรากฏ damage ไม่พอโคตรหา โอเครอดไป แม่งเอาเรื่องว่ะแม่งเอาเรื่องว่ะตัวนี้เอาเรื่องว่ะใช้ได้เลยนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับผมเท่านี้เราก็ผ่านarackไปได้นะครับผมใน turn ในการเล่นครั้งแรกเลยนะซึ่งก็ต้องบอกเลยนะว่ามันก็หลายเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะขนาดทีมเราค่อนข้าง solid มาก rotation ออกก็ไม่ได้แย่มากกลางๆนะครับผมแต่มันก็ร้ายอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดีนะครับใครมีสีเหลืองดีๆก็จัดไปถล่มกันได้นะครับผมโอเคนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็บอกกันได้นะครับคอมเมนต์บอกกันได้ว่าใช้ทีมอะไรผ่านนะครับผมสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ